หากคุณเลือกสีผิวได้ คุณจะเลือกสีดำหรือสีขาว
เลือกสีผิวได้ ถ้ามันเกี่ยวอะไรกับนางงามวะ <laughs> ถ้าข้าพเจ้าเลือกสีผิวได้ อยากจะได้สีดำ
จ้ะ
เพราะว่าสีดำนี่เป็นสีแห่งความอมตะ
จ้ะ
สีแห่งความมงคล
จ้ะ
และสีของสัตว์ประเสริฐอันหนึ่งที่เป็นสัตว์มงคลของชาวลาว
ค่ะ
สัตว์ตัวนั้นเป็นสัตว์ที่ให้เกิดเข่าได้กิน คือสีของควาย เอาโหมันหยังกะสีดำมันเป็นสีของควาย ควายเอาไว้ไถนา
ดิฉันขอเตือนว่า
หยัง
สั้นๆก่อนนะคะ เพราะมันยังไม่จบ
เอา <laughs> แมนบอควายเอาไว้ไถนาให้เขาให้เรากิน
ค่ะ ค่ะ
ควายนี่ดีเด้
เอาต่อนะคะ
ไผก็มักควาย
ค่ะ
มีประเทศไทยนี่แหละ ขายควายถิ่ม ไปซื้อควายเหล็ก
ค่ะ
ควายเหล็กมันเฮ็ดลูกบ่ได้
ค่ะ
ควายเฮ็ดนานี่มันเฮ็ดลูกได้
ค่ะ
มันเอาเทื่อหนึ่งนี่ได้ลูกออกมาเทื่อละโตสองโต สีดำดีเป็นมงคล
ค่ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าอยากได้สีดำ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
ขอบอกขอบใจ ขอบอกขอบใจ
แล้วการเลือกสีผิวดำของคุณ มันเกี่ยวข้องกับท่านดาไลลามะอย่างไร
โอ้ย อีห่าทื่นใส่มึง อยู่บ่อยู่ก็เอานรกใส่หัวกูเนาะ <coughs> อ่ะ เว้าให้ฟัง
ตอบเรื่องควยไปแล้วนาทีครึ่ง
จ้ะ
เหลืออีกครึ่งนาทีเด้อค่ะเด้อ
อ่ะ อีกครึ่งนาทีหวะ อีกครึ่งนาทีประเทศทิเบตมันบ่มีควาย มีแต่โตจามารี โตจามารีมันสีขาว ควายทิเบตบ่มี ข้าพเจ้าก็เลยคิดว่าสิเอาควายไปถวายองค์ดาไลลามะ เพิ่นจะได้รีดนมควาย
ขอเสียงปรบมือให้กับดีว่าจากประเทศลาวค่ะ โชคดีค่ะ